ในปลายสมัยราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินจีนสมัยนั้นอ่อนแอ เกิดความแตกแยกจนกลายเป็นสามก๊กใหญ่ เว่ยก๊กของโจโฉอยู่ทางทิศเหนือ จ๊กก๊กของเล่าปี่อยู่ทางทิศตะวันตก และง่อก๊กของซุนกวนอยู่ทางทิศใต้ โจโฉเป็นอัครมหาเสนาบดีผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน มีอำนาจเหนือพระเจ้าเหี้ยนเต้ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญที่สุดในยุคสามก๊ก ในการรวบรวมแผ่นดินจีนเพื่อให้เป็นปึกแผ่น ในช่วงที่อาณาจักรมีแต่ความอ่อนแอ ช่วงชิงกันเป็นใหญ่ ผู้เข้มแข็งข่มเหงผู้อ่อนแอกว่า การตัดสินใจผิดพลาดจะหมายถึงชีวิตของตนเองและครอบครัว ตลอดจนบริวารนับหมื่น โจโฉได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพผู้ปรีชาสามารถมาก มีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยว จนบางครั้งก็กลายเป็นความโหดเหี้ยมจนต้องฆ่าล้างครัวสหายของบิดาตนเอง เพียงเพื่อให้ตนเองพ้นภัยจากการตามล่าของตั๋งโต๊ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าในเวลานั้นแผ่นดินเกิดเหตุวุ่นวาย ตั๋งโต๊ะได้ยึดอำนาจจักรพรรดิองค์ก่อนและตั้งตัวเป็นใหญ่ ควบคุมตัวจักรพรรดิองค์ใหม่เอาไว้ โจโฉได้อาสาเหล่าขุนนางผู้จงรักภักดีที่จะไปลอบสังหารตั๋งโต๊ะ แต่ทำการไม่สำเร็จ ตั๋งโต๊ะได้ประกาศจับตัวโจโฉ เขาได้หลบหนีทางการเพื่อไปหาบิดาจะรวบรวมกำลังพลมาต่อสู้ ในระหว่างทางโจโฉได้พบกับแปะเฉียสหายของผู้บิดา เขาได้แจ้งเรื่องราวทั้งหมดให้แปะเฉียทราบ แปะเฉียยินดีให้ที่พักค้างคืน และจะจัดเลี้ยงอาหารมื้อเย็นให้ แล้วแปะเฉียก็ออกไปซื้อสุราเพื่อมาทำการรับรอง ระหว่างนั้นโจโฉได้ยินเสียงคนในห้องครัวพูดกันว่า จะมัดก่อนหรือจะฆ่าเลยทีเดียว โจโฉได้ฟังดังนั้นก็คิดไปในทางร้ายว่าโดนแปะเฉียหักหลัง คิดจะจับตัวเขาส่งให้ทางการ จึงตัดสินใจสังหารคนในบ้านทั้งหมดทันที เมื่อมองดูให้ดี พบสุกรอ้วนใหญ่สองตัวถูกจับมัดขาไว้ในห้องครัว จึงได้รู้ว่าเป็นการเข้าใจผิดเสียแล้ว โจโฉกับผู้ติดตามอีกหนึ่งคนจึงได้รีบหนีออกมาจากบ้าน ระหว่างทางพบแปะเฉีย โจโฉก็ได้ตัดสินใจฆ่าแปะเฉียไปอีกคนหนึ่ง โจโฉบอกเหตุผลแก่ผู้ติดตามว่าถ้าแปะเฉียไปถึงบ้านก็ต้องไปแจ้งทางการอย่างแน่นอน แล้วจึงพูดรำพึงขึ้นว่า ข้ายอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้โลกทรยศข้า เมื่อท่านได้ฟังแล้วคิดเห็นว่าเป็นอย่างไร บางคนวิจารณ์ว่าโจโฉเป็นคนโหดเหี้ยม ฆ่าได้แม้กระทั่งผู้มีพระคุณ เราต้องใคร่ครวญให้ดีว่าโจโฉตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไร อะไรที่ทำให้เขาทำเช่นนั้น ในเวลานั้นโจโฉกำลังทำหน้าที่กอบกู้แผ่นดิน เป็นปณิธานอันยิ่งใหญ่และต้องทำการให้สำเร็จ ซึ่งตั๋งโต๊ะก็ได้ประกาศจับโจโฉถือเป็นผู้ต้องหาอาญาแผ่นดิน ไม่ว่าจะหลบหนีไปที่ใดก็มีโอกาสที่จะถูกทางการจับตัวได้ตลอดเวลา จึงต้องมีความระแวงภัยสูง เขาอาจจะทำผิดไปเรื่องหนึ่งก็คือขาดความรอบคอบ ไม่ไตร่ตรองให้ดีจึงได้ฆ่าคนตายยกครัว เขาเอ่ยคำพูดประโยคนี้ขึ้นมา น่าจะเป็นการอธิบายให้รู้ว่า เขาตัดสินใจฆ่าเพื่อป้องกันตนเองมากกว่าจะทำไปด้วยจิตใจที่โหดร้าย พิจารณาจากหลายๆเหตุการณ์อื่นแล้วก็จะพบว่าเขาทำอะไรลงไปโดยมีเหตุผลมีที่มาที่ไป การที่โจโฉเอ่ยคำรำพึงประโยคนี้ออกมา น่าจะเป็นการบอกให้รู้ว่า เขายอมที่จะกระทำผิดต่อผู้อื่น ดีกว่าให้ผู้อื่นกระทำผิดต่อเขา เพื่อมิให้มีผลกระทบถึงอุดมการณ์ที่จะกอบกู้แผ่นดินให้สำเร็จ การได้อ่านคำคมในสามก๊กจะได้ประโยชน์หลายอย่าง เพราะเป็นคำคมที่เฉียบแหลม คมในความคิด ซ่อนแฝงไปด้วยความในที่ชวนให้ค้นหา และให้แง่คิดข้อเตือนใจคนอ่าน บ่งบอกถึงแนวคิด ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนสมัยนั้น หากท่านได้อ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายหลายครั้งจะพบว่าได้ข้อคิดที่ต่างๆนานาออกไปในแต่ละครั้ง ในวงการวรรณกรรมถือว่าสามก๊กเป็นเพชรน้ำเอกที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง สมควรที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสอ่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต